สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube RC อีสาน วันนี้พามาชมรถขุด KOMATSU ครับ PC 200 รุ่น 8 M0 ครับ พี่หลงครับ ก็ตักดินใส่ รถ10 ล้อดำครับ ตรงนี้ก็มี รถขุดนะครับ หรือว่าแมคโครอยู่3ตัวนะครับ เป็น KOMATSU นะครับ แล้วก็มี ฮิโตเมกนะครับ อีก2ตัวนะครับ แต่ว่า จอดคันหนึ่งครับ ลมค่อนข้างจะแรงครับ อากาศเย็นสบายครับ หลังจากที่ฝนตกมาอย่างหนักครับเมื่อคืน ผลจาก พายุฤดูร้อนนะครับ จริงๆ ตรงนี้นี่ว่าจะเข้ามาถ่ายนานแล้วครับ แต่ว่า ถ่ายไม่ได้ครับ เพราะว่า รถวิ่งนี่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับในตอนนี้ ฝนตกมานี่ก็ ช่วยลดฝุ่นไปได้เยอะครับ เรามาชมการทำงานของPC 200-8 กัน ก็ดินเหลือค่อนข้างเยอะครับตรงนี้ โคมัตสุคันนี้ก็ ถ่ายไปหลายคลิปแล้วครับ ทำงานใกล้กันครับโคมัตสุกับ ฮิโดเมก โอ้อากาศเย็นสบายครับพี่น้อง เร่งเครื่องไม่แรงเท่าไหร่ครับไปนิ่มๆดูออกตัวกับทางหนืดๆครับ10 ล้อ โอ้สบายๆครับผม โอ้ มากัน เต็มแล้วครับ 5-6 คันครับทั้ง10 ล้อทั้ง6 ล้อก็มีนะครับ นี่ มาชมกันต่อครับ เป็นอีซูซุครับคันนี้6 ล้อก็มีครับ งานนี้ คลิปนี้เราชม KOMATSU ไปก่อนครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนี่ เราจะไปดูฝั่งฮิตาชิเอ้ยไม่ใช่ฮิตาชิ <laughs> ไปดูฝั่งฮิโดเมะกันบ้างนะครับคลิปต่อไป โอ้พี่หลงครับ โอ้มาอีก4 คันครับจอดรออยู่6 ล้อ3นะครับ10 ล้อ1 คันนะครับที่จอดรอ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ